ครับผมสวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับสวัสดีครับในคลิปนี้จะเป็นคลิปวิดีโอสอนออนไลน์นะครับรายวิชาดนตรีป.4 นะครับในกลุ่มในหน่วยการเรียนรู้ที่1นะครับ ก็เดินต้องบอกว่าในคลิปนี้นะครับจะเป็นเนื้อหาอันเดียวกับ เนื้อหาที่ใช้สอนในโรงเรียนในวิชาดนตรีนะครับจะเป็นเนื้อหาเดียวกันในรูปแบบออนไซต์ก็คือมาเรียนที่โรงเรียนนะครับเนื้อหาก็จะเหมือนกับ บทเรียนออนไลน์ที่นักเรียนเอาไปเรียนที่บ้านนะครับ จะเป็นเนื้อหาเดียวกันสำหรับในคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปวิดีโอที่ไม่ยาวนะครับให้นักเรียนดูตามความเข้าใจแล้วในท้ายบทจะมีในเรื่องของแบบทดสอบนะครับไม่เยอะนะครับในเมื่อให้นักเรียนดูตั้งแต่ต้นแล้วนักเรียนสามารถนำความรู้ไปตอบคำถามนั้นได้หรือไม่นะครับวันนี้ ลองไปดูตัวอย่างแล้วก็ ทำความเข้าใจนะครับจะเป็นสไลด์เป็นตัวหนังสือนักเรียนลองอ่านไปพร้อมๆกันนะครับเริ่มไปเลยนะครับ ในหน่วยการเรียนรู้ที่1นะครับในของป.4 นั้นเราจะเรียนรู้ในเรื่องของเครื่องดนตรีที่ใช้ในเพลงนะครับเครื่องดนตรีใช้ในเพลงเป็นอย่างไรบ้าง เมื่อนักเรียนเรียนในหน่วยการเรียนรู้ที่1แล้วนะครับนักเรียนต้อง จำแนกประเภทของเครื่องดนตรีที่ใช้ในเพลงที่ฟังได้นะครับ จำแนกประเภทนะครับของเครื่องดนตรีที่ใช้ในเพลงที่ฟังได้นะครับตัวชี้วัดเราใช้ตัวแรกเท่านั้นนะครับ ต่อไปเลยนะครับ วันนี้ในคลิปนี้เราจะพูดถึงประเภทของเครื่องดนตรีไทยนะครับเราจะพูดถึง เครื่องของดนตรีไทยเท่านั้นนะครับ ก่อนอื่นเราต้องเรียนรู้ว่า เครื่องดนตรีไทยนั้นมีกี่ประเภทนะครับตามที่เราได้เรียนมาแล้วตั้งแต่ป.3 นะครับเครื่องดนตรีไทยมีทั้งหมด4ประเภทคือดีดสีตีและเป่านะครับเดี๋ยวเราจะมาทบทวนกันนะครับ สำหรับเครื่องดนตรีประเภทแรกคือประเภทเครื่องดีด นะครับเครื่องดีดไม่ว่าจะใช้มือดีดนะครับหรือใช้อุปกรณ์ในการดีดนะครับลองเริ่มอ่านตามไปเลยนะครับ ประเภทเครื่องดีดก็จะมีพิณน้ำเต้าแล้วจะเข้นะครับเครื่องดีดเป็น เครื่องดนตรีที่ทำจากไม้นะครับมีสาย ผูกติดกับขึงให้ตึงแล้วครับใช้นิ้วหรือใช้ที่ดีดสายให้สะเทือนนะครับเช่นพิณน้ำเต้าและจะเข้ก็จะปี่ซึงนะครับดูตัวอย่างตามภาพเลยนะครับ ต่อไปเป็นประเภทเครื่องสีครับประเภทเครื่องสีก็จะมีซออู้ซอด้วงซอสามสายนะครับในแต่ละซอนั้นจะมีเสียงที่ต่างกันนะครับเช่นซออู้จะมีเสียงที่ ทุ้มใหญ่นะครับซอด้วงจะมีลักษณะที่เป็นแหลมสูงซอสามสายจะมีเสียงที่ไพเราะนะครับ ประเภทเครื่องสีนะครับเป็นเครื่องดนตรีที่ทำจากไม้นะครับหนังสัตว์มีสายมีกะโหลกเสียงขนาดต่างๆทำให้เกิดเสียงโดยการเสียดสีของวัสดุในตัวเครื่องดนตรีจนเกิดเป็นเสียงกังวานไพเราะเช่นซอสามสายซออู้ซอด้วงครับดูตามภาพเลยครับ ต่อไปครับเป็นประเภทเครื่องตี ประเภทเครื่องตีนะครับ เครื่องตีนั้นจะพิเศษนิดหนึ่งจะแบ่งเป็น3ประเภท นะครับเครื่องตีจะแบ่งเป็น3ประเภทดังนี้นะครับเครื่องตีที่ทำจากไม้ นะครับเครื่องตีที่ทำจากไม้เช่นระนาดทุ้ม กรับเสภากรับพวงกรับคู่ นะครับเครื่องตีนะครับแบ่งเป็น3ประเภทนะครับ1คือเสียงที่ทำจากไม้นะครับที่ทำจากไม้ต่อไปครับเครื่องตีที่ทำจากโลหะมีอะไรบ้างนะครับเช่นฉิ่งฆ้องวงใหญ่โมงฉาบและระนาดเอกเหล็กดูภาพประกอบตามเลยครับ นะครับเครื่องตีที่ทำจากโลหะนะฮะระนาดเอกฉิ่งฆ้องวงใหญ่ครับต่อไปครับเครื่องตีที่ขึงด้วยหนัง นะครับมี3ประเภทนะครับเครื่องตีหนังเช่นตะโพนกลองยาวกลองทัดครับเราย้ำตัวนี้หนึ่งเครื่องตีประเภทเครื่องตีจะแบ่งเป็น3ประเภทนะครับ1คือเครื่องตีที่ทำจากไม้นะครับ2ครับเครื่องตีที่ทำจากโลหะและ3ครับเครื่องตีที่ทำขึงด้วยหนังนะครับตามนี้เลยครับ ต่อไปครับเครื่องเป่าประเภทของเครื่องเป่า เครื่องเป่าก็จะแบ่งออกเป็น2ประเภทนะครับ2ประเภทก็คือเครื่องเป่าที่ไม่มีลิ้น นะครับไม่มีลิ้นนะครับคือสามารถเป่าได้เลยเช่นขลุ่ยเพียงอ้อขลุ่ยอู้ขลุ่ยหลี นะครับต่อไป เครื่องเป่าที่ไม่มีลิ้นนะครับก็จะเป็นปี่ในปี่นอกปี่ชวาปี่ไฉนนะครับถ้านักเรียนจะเรียนรู้เพิ่มเติมในเรื่องของเสียงนะครับนักเรียนสามารถเข้าไปที่ YouTube นะครับพิมพ์ชื่อเครื่องดนตรีเข้าไปแล้วก็สามารถไปฟังเสียงกันดูนะครับเราทบทวนนิดนึงไปย้อนหลังไปนิดนึงนะครับเครื่องดนตรีประเภท ดนตรีไทยแบ่งออกเป็น4ประเภทดังนี้ครับ1ประเภทเครื่องดีดนะครับก็มีพิณน้ำเต้าและจะเข้2นะครับประเภทเครื่องสีนะครับก็จะเป็นซออู้ซอด้วงซอสามสายต่อไปครับเครื่องตีประเภทเครื่องตีจะแบ่งออกเป็น3ประเภทคือเครื่องตีที่ทำจากไม้นะครับเช่นระนาดทุ้มกับเสภากับพวงกับคู่นะครับต่อไปเครื่องตีที่ทำจากโลหะนะครับเช่นระนาดเอกเหล็กฉิ่งฆ้องวงใหญ่นะครับต่อไป3ครับเครื่องตีที่ขึงด้วยหนังก็จะเป็นตะโพนกลองยาวกลองทัดครับ นะครับต่อไปประเภทเครื่องเป่าเครื่องเป่าจะแบ่งเป็น2ประเภทนะครับก็คือเครื่องเป่าที่ไม่มีลิ้นและเครื่องเป่าที่มีลิ้นเครื่องเป่าที่มีลิ้นคือขลุ่ยเพียงอ้อขลุ่ยอู้ขลุ่ยหลีบแล้วก็ เครื่องเป่าที่มีลิ้นนะครับจะเป็นปี่ในปี่นอกปี่ชวาปี่ไฉนครับผม ต่อไปเราจะเป็นมาฟังเสียงนะครับเสียงของเครื่องดนตรีไทยวันนี้ก็คือนักเรียนลองให้อ่านตามก่อนนะครับ นะเป็นเสียงที่เกิดจากประเภทเครื่องดีดนะครับจะมีเสียงที่ กังวานสดใสนะครับไพเราะ นุ่มนวล นะครับประเภทเครื่องดีดนะครับจะมีเสียงที่ กังวานสดใสเสียงไพเราะนุ่มนวล นะครับต่อไปเสียงที่ดนตรีที่เกิดจากประเภทเครื่องสีนะครับ เช่นซออู้จะมีเสียงที่ทุ้มซอด้วงจะมีที่แหลมสูง นะครับเสียงจะต่างกันนะครับระหว่างประเภทดีดและประเภทสีนะครับต่อไปครับ เสียงของเครื่องดนตรีไทยที่เป็นประเภทเครื่องตี นะครับเครื่องตีจะทำให้ เกิดแรงกระทบนะครับจะมีเสียงทุ้มดังนะครับเช่นการนำไม้มาตีกลองบนหนังกลองและเกิดเสียงนะครับแล้วก็นำไม้ไปตีระนาด นะครับบนหูได้เกิดเสียงต่อไปครับเสียงเครื่องตีประเภทเครื่องเป่า ก็จะมีเสียงที่มันต่างกันนะครับ จะทำให้เกิดเสียงเช่นความสั้นความยาวนะครับของ เหลานะครับ ลำโพงของปี่รูเป่านั้นจะมีลักษณะที่ต่างกันนะครับไม่ว่าจะเป็นปี่อาจจะมีความที่เป็นเสียงสูงนะครับขลุ่ยอาจจะมีเสียงที่มันมีความทุ้มต่ำ นะครับ คราวนี้เรามาลองทำแบบทดสอบการ ทายบทเล็กน้อยนะครับเมื่อกี้เราได้พูดถึง เครื่องดนตรีไทยนะครับทั้งหมด4ประเภท นะครับเรามาทำแบบทดสอบนะครับ ข้อ1ครับข้อใดเป็นเครื่องดนตรีประเภทตีทั้งหมดครับ กอไก่ฆ้องปี่ชวาขอไข่จะเข้กลองทัดคอควายฉิ่งกลองเบสงองูซอด้วงระนาดเอก ลองเก็บคำตอบไว้ในใจครับ โอเคครับต่อไปข้อ2ครับเครื่องดนตรีใดมีเสียงกังวานไพเราะน่าฟังกอไก่ซอด้วงขอไข่กรองคอควายกรับงองูฉิ่ง นะครับถ้าไม่มั่นใจแล้วลองเปิดย้อนคลิปกลับไปนะครับย้อนคลิปกลับไปดูตัวอย่างนะครับว่าอันไหนที่มีเสียงกังวานนะครับมีคำตอบอยู่ในหน้าคลิปเลยครับ ต่อไปครับข้อ3ครับขลุ่ยเพียงออทำให้เกิดเสียงได้โดยวิธีใดขลุ่ยนะครับ กอไก่ดีดครับขอไข่สีขอควายตีงองูเป่าครับด้วยคำตอบมาที่ถูกต้องเพียง1ข้อครับ โอเคคราวนี้เรามาดูเฉลยกันนะครับเรา โอเคข้อหนึ่งเมื่อกี้ที่เราทำกันนะครับข้อใดเป็นเครื่องดนตรีประเภทเครื่องตีทั้งหมดตอบคอควายนะครับฉิ่งและกลองเบสไม่ทราบว่าตอบถูกกันหรือเปล่าเอ่ย นะครับต่อไปข้อ2ครับ เครื่องดนตรีใดมีเสียงกังวานไพเราะน่าฟังตอบกอไก่ซอด้วง ข้อ3ครับขลุ่ยเพียงออทำให้เกิดเสียงได้โดยวิธีใดครับตอบงองูด้วยวิธีการเป่าโอเค นะครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับในหน่วยที่1เราจะพูดถึงเครื่องดนตรีไทยนะครับประเภททั้ง4ประเภทเช่นดีดสีตีและเป่านะครับว่ามีเครื่องตีมันนั้นมีอะไรบ้างนะครับ นะครับสำหรับหน่วยการเรียนรู้ที่1นะครับในเรื่องของเครื่องดนตรีที่ใช้ในเพลง ในหน่วยนี้เราจะพูดถึงเครื่องดนตรีไทยเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปถ้ามีโอกาสเราจะเรียนรู้ในเรื่องของเครื่องดนตรีที่ใช้ในเพลงประเภทเครื่องดนตรีสากลนะครับสำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับยังไงช่วงนี้อยู่ในช่วงโควิดนะครับออกจากบ้านอย่าลืมสวมแมสนะครับล้างมือให้อย่างสม่ำเสมอเราที่สำคัญคือทำร่างกายให้มีสุขภาพแข็งแรงโดยการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะครับยังไงพบกันคลิปหน้า สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณครับสวัสดีครับ